ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
บอกพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงเกมเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศเกมแรกครับ การพบกันระหว่างเจ้าบ้านมินเนโซตาลินส์เจอกับฟินิกซ์เมอร์คิวรี ซึ่งคู่นี้ครับผลงานในเกมล่าสุดของมินเนโซตาลินส์สามารถผ่านสะพานทองโกลเด้นสเตทเมอร์คิวรีมาได้ สองต่อศูนย์ โดยในเกมล่าสุดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ เจ็ดสิบห้าต่อเจ็ดสิบสี่ ในบ้านของสาวๆสะพานทองครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพอย่างนาฟิซ่าคอยเลอร์ ยี่สิบสี่ แต้ม เจ็ด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ แล้วก็ยังได้เคล่าแม็กไบรด์ครับ สิบแปด แต้ม สี่ รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ สุดท้ายลินผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมาพบกับเมอร์คิวรีครับ ซึ่งในเกมล่าสุดฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับสามารถเอาชนะทีมแชมป์เก่านิวยอร์กลิเบอร์ตี้มาได้ด้วยสกอร์ เจ็ดสิบเก้าต่อเจ็ดสิบสาม เฉือนชนะในซีรีส์อยู่ สองต่อหนึ่ง ครับ ถือว่าสุดยอดครับ หลุดเข้ามาเจอกับทางด้านมินนิโซตาลินส์ในรอบรองชนะเลิศ โดยในเกมที่เอาชนะนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นซาตูซาบาลี ยี่สิบสาม แต้ม สิบสอง รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิล สุดท้ายเมอร์คิวรีโชว์ฟอร์มเฉียบล้มแชมป์เก่าได้ มาดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมเริ่มจากเจ้าบ้านเคลล่าแม็กไบรด์ประจำการถือบอล point guard ดวลกับทางด้านอากัวมาคานีตำแหน่งนี้ชอบเคลล่าแม็กไบรด์มากกว่า ไปกันต่อครับที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิง สาม คะแนนคอตนี่วิลเลียมส์ครับจะได้ดวลกับเคเลียคอปเปอร์ ตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับแต่ส่วนตัวมองว่าการสร้างสกอร์เคเลียคอปเปอร์ถือว่าดีกว่า ส่วนผู้เล่น small forward ครับแม่ทัพของเจ้าบ้านมินนิโซตาลินส์เป็นทางด้านนาฟิซ่าคอยเลอร์ จะได้ดวลกับซาตูซาบาลีแม่ทัพของฟินิกซ์เมอร์คิวรีคู่นี้ถือว่าสูสีครับ ความสามารถในการสร้างสกอร์ใกล้เคียงกัน Power Forward อลาน่าสมิธ จะได้ดวลกับฟินิกซ์เมอร์คิวรีคืออลิซาโทมัสครับเรื่องความสวยก็ต้องยกให้กับอเลน่าสมิธแต่ฝีมือผมมองว่าพอๆกันครับ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในบริเจตคารินตันครับเจอกับนาตาชาแม็ก คู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่รีบาวด์ได้ดีทั้งคู่ครับ แต่เท่าที่เคยดูถ่ายทอดสดกับบริเจตคารินตันถือว่าไม่เป็นรองนาตาชาแม็ก และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยเจ้าบ้านมินเนโซตาลินส์ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตกครับก็เป็น lineup เดิมทั้งหมดครับแล้วก็เป็นชุดที่เล่นได้ดีในช่วง regular season โดยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมแรกครับในซีรีส์นี้ครับ ผู้ที่ชนะก็จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ครับ โดยในรอบรองชนะเลิศใครถึง สาม เกมก่อนก็จะสามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับใครกุมความได้เปรียบเก็บเกมแรกได้ก่อนก็ถือว่ามีความหมายมาก Star Matchup ครับฝั่งเจ้าบ้านมินนิโซตาลินส์ยังคงเป็นนาฟิซ่าคอยเลอร์ ซีซั่นนี้ยังคงโชว์ฟอร์มเฉียบ ยี่สิบสองจุดแปด แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนแม่ทัพของฟินิกซ์เมอร์คิวรียังคงเป็นเคเลียคอปเปอร์ครับกับซาตูซาบาลี ซึ่งเคเลียคอปเปอร์ซีซั่นนี้ สิบห้าจุดห้า แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบสอง อาจดูเป็นรองนาฟิซ่าคอยเลอร์อยู่เล็กน้อยครับ ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นทีมมามืดสำหรับฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับสามารถคว่ำนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ทีมแกร่งจากสายตะวันออกมาได้ แต่เกมนี้มาเจอของจริงสายตะวันตกอย่างมินนิโซตาลินส์ ก็ยังมองว่าเป็นเกมที่ไม่ห่างไกลกันมากครับทุกสำนักมองว่าเต็งหนึ่งอย่างมินนิโซตาลินส์เป็นต่อ เจ็ดจุดห้า แต้ม วันนี้ผมไม่เห็นด้วยตามน้ำต่อกัดฟันเลือกมวยรองแพ้คงไม่เกิน เจ็ด แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ